อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุ ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลา กาลร็อบบิชเราะห์ลีศดรี วะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลลาห์ นะบางวันเราก็มีการอุดรอยู่ นะบางวันเราก็มีความสามารถที่จะทำได้ นะคนเราธรรมดาแหละคือจะต้องมีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เรานั้นมีอุปสรรคในการที่เราจะทำตรงนั้น อัลอินซานลายักลูอานินคอตออีวะนิสยาน คำว่ามนุษย์เรานั้น นะคือจะต้องมีการผิดพลาดเป็นของธรรมดาและก็ขี้ลืม นะญาโยมังอะไรมังคนนั้นนะครับ ทีนี้ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงหนังสือ Mengenal diri dan waliyullah นะกิตาบเล่มนี้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าเรื่องเลยนะ ทีนี้เรื่องอารัมภบทของหนังสือนั้นคือมุกอดดิมะของหนังสือนั้นนะตัวนะตัวนี้ก็ได้พูดมานะพูดแบบที่อะไรลึกๆลับๆตรงนั้นสิ่งนี้ เราก็จะมาพูดนะเพียงคร่าวๆเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาเข้าเรื่องบทที่หนึ่งเลยนะครับหน้าที่สิบเจ็ด บาบอย่างpertamaคือบทที่หนึ่ง นะบทที่หนึ่งนะครับ Siapakah kita นะเขาถาม ใครละเรานั่น นะเขาถามว่าใครละเรานั่นเรานี่คือใคร Dari mana dan akan ke mana Dari mana คือมาถึงเรานี่มาจากไหน Dan akan ke mana และจะไปไหน นะถามมากเนาะจะไปไหน Dan apakah dia ruh และอะไรล่ะที่เขาเรียกว่าruh นะ dan qalbu และกอลบูนั่น นี่เป็นคำถาม นะที่ดาโตนี่คือตั้งข้อหัวข้อเรื่องขึ้นมา ทีนี้เพื่ออะไรเพื่อต้องการที่เราจะได้เรียนรู้ตรงนี้เลย บางคนถามตอบไม่ได้ บางคนตอบก็มาถึงว่าไม่ตรงประเด็น นะถ้าไม่ตรงประเด็นก็มาถึงตอบไม่ตรงประเด็นปะนั้นเลย ทีนี้เรามารู้ที่ siapakah kita ใครละเรานี่ นะ และก็มาถึงจากไหนล่ะและจะไปไหน และอะไรก็คือ ruh และกอลบูตรงนั้น ทีนี้เรามาเล่คำตัดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสักนิดหนึ่งนบีว่าเป็นปรือ Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสว่า อินนะฟิลญะซะดีมุดกะตัน อิซาซาลุฮัตซาลุฮันญะซะดุกุลลุฮู วะอิซาฟาซะดัตฟาซะดันญะซะดุกุลลุฮูอะลาวะฮิยัลกอลบุ Diriwayat oleh Bukhari dan Muslim คือรายงานโดยบุคอรี ถือว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีห์ นะบุคอรีมุสลิมแล้วก็มาถึงว่านะหนังสือกิตาบนะมุสก็ได้ได้หะดีษนะคือข้าวในสุนันหกนะครับสุนันหกที่เราจะต้องเรียนให้เข้าใจและให้รู้เรื่อง นะเพราะหนังสือที่สุนันหกนี่เป็นหนังสือที่เขาทั่วโลกก็ใช้กัน ไม่ใช่แต่พอเราดอกแต่นี้เราก็อ่านหะดีษก็เขาแปลมาให้ฟังอัลฮัมดุลิลลาห์คือโต๊ะนี้เล็กแปลให้ฟัง Artinya หมายความว่า sungguhnya dalam tubuh jasad anak Adam itu แท้จริงในเรือนร่าง ของลูกอาดัม ในเรือนร่างของลูกอาดัมทั้งหมดนั้น นะ ada seketul daging มีก้อนก้อนเนื้อมีก้อนเนื้อก้อนหนึ่ง นะ bila baik ia ในเมื่อว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นดี nescaya baiklah seluruh anggota แสดงว่าอวัยวะทั้งหมดดีหมด คือ seluruh kata คือหมายถึงว่าบรรดาอวัยวะของเราทั้งหมดนั้นดีหมดแต่ว่าก้อนเนื้อก้อนนี้นั้นดี นะ Dan bila jahat ia และในเมื่อว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นนั้น ไม่ดีนะคือชั่วคือหมายถึงว่าเป็นโรคงูเป็นโรคนี้ว่าไปนะเป็นโรคต่างๆนานาเลย Nescaya jahatlah seluruh anggota tubuhnya คือแสดงว่าอวัยวะทั้งหมดนั้นเสียหายหมดพี่น้องเออ อันนี้เลยนบีว่านั้นพูดไปนั้นแหละ ทีนี้ตัวเดียวเขาจะอธิบายให้เราฟังนะว่าอะไรเป็นคือสักที Ketahuilah kemudian จงทราบว่า itulah kalbu hati ก็หมายถึงว่าอันนั้นก็คือหัวใจ นี่แหละคือหัวใจนี่เป็นจุดสำคัญในเรื่องด้านของเราทั้งหมดมีหูมีตามีมูกมีไรมีมือมีตีนแต่ว่าขาดนะขาดหัวใจคือขาดก้นบูแล้วคือมันจึงมันก็จะไร้ประโยชน์ มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะเหตุนี้แหละเราจะต้องเรียนเรื่องหัวใจของเรานี่ เราเรียกว่าคนเราเนี่ยโอ้ภูมิท่านอยู่ห้ามอยู่ล่ออยู่ปันนูอยู่ปันนี้ รวยมั่งอะไรมั่งแต่หัวใจทราบ ไม่ได้ไม่ได้เรื่องคนนั้นนะอันนี้คือแสดงว่าเรานะจะต้องไรละจะต้องให้เข้าใจ Dari keterangan hadis itu จากการ นะ อธิบาย จากฮะดิษนั้น นะจากการที่มันไม่มีข้อชี้แจงมีการอธิบายมีการสาธยายกับฮะดิษนั้นฮะดิษนี้แหละที่เขายกมานี่ dapatlah kita faham เราสามารถที่จะเข้าใจได้ Bahawasa perbicaraan kemuncak asal usul manusia คือแท้จริงคือหมายถึงว่า นะคือจะไปคิดนะไตร่ตรอง ตึงยอดของที่ไปที่มาของมนุษย์ นะที่ไปที่มาของมนุษย์เราอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ที่อะไรอัลกอลบู เพราะนั้นแหละมันเนี่ยเมื่อว่าอัลกอลบูก็เราเนี่ยไม่มันไม่ไม่ดีแล้วมันก็ไม่ดีไปหมดเลย มันแลคนนู้นไม่ดีหมดนะพอได้พอหัวใจมัน นะหัวใจก็เรานั้นไม่ดีล่ะนะตอนบูก็เรานั้น Hati dalam diri manusia คือหมายถึงว่าหัวใจที่อยู่ใน ในในตัวของมนุษย์เรานั้น นะหัวใจที่อยู่ในตัวของมนุษย์เรานั้นลักษณะราชาเหมือนกับเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ นะเมื่อกับเจ้าแผ่นดินเป็นอาโยก็เรียกนะเมื่อกับเจ้าแผ่นดินมันบริเตอร์ยังสงัดดิตออัตอุเลรายัตคือเป็นผู้ที่บริหารที่เป็นที่โตอาตของบรรดารายัต นะบรรดารายัตคือมาจะได้ละนะถ้าเรามีเจ้าแผ่นดินที่ว่ามีอะไรล่ะ นะมีคุณธรรมจริยธรรมมีนู่นมีนี่นะว่าไป คือมันถึงเป็นกฎที่ว่ามีปนันแต่นี่rakyatก็จะอยู่บาย นะrakyatก็จะอยู่บายและอุเลrakyat Anggota-anggota lahir คือมาถึงว่า อวัยวะที่เกิดขึ้นเช่นอะไรล่ะอุปมากากีเช่นว่าตีน จะดีไม่ดีก็อยู่แต่หัวใจพี่น้องเออ dan tangan และก็มือก็เหมือนกัน dan mata และก็ตาก็เหมือนกัน dan hidung ก็เหมือนกันและก็มูกก็เหมือนกัน mulut นะและก็ปาก telinga หูและperut คือพุงและฟาราดอ๋อ นะฟาราดและก็นะของคนยิ่งเข้าและซะกาก็คนชายเข้า Dan sebagainya และก็สิ่งที่เสมือนนั้นพี่น้องเออ นะยกตัวอย่างปนั้นนั้น ลักษณะrakyat jelata คือมาถึงเหมือนกับราษฎร นะคือราษฎรทั่วตัวไปคือปนั้นแหละ ราษฎรของประเทศของเจ้าแผ่นดินนั้นมีเท่าใดล่ะมีเป็นเท่าใดล่ะทุกวันนี้ประเทศไทยก็ลุยเม็ด ทีนี้ในเมื่อว่าหัวใจของเขานั้นดีแล้วดีหมดเลยพี่น้องเออเดี๋ยวนี้เรื่องราวของเราก็มันเลยแสดงว่าเรานี่คือเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมือตีนหูอะไรทั้งหมดนั้นคือเป็นระยะ ของหัวใจ หัวใจเป็นผู้ที่บริหารตัวของเขาทีนี้จะทำดูแลตรงนั้นจะต้องทำให้ดีเลย นะหัวใจก็เราจะต้องทำให้ดีพี่น้องเออ นะหัวใจนั่นคือให้เป็นหัวใจที่ดี นะอิซาซอลูฮัตซอลูฮันญัสดุกุลลูฮู นะตรงนั้นเลยบะอิซาฟาซาดัตฟาซาดันญัสดุกุลลูฮูอะลาวะฮิยัลกอลบูสุจาจุสาบะสิ่งนั้นก็คือกอลบูคือหัวใจของเรานั่นเองนั่นคือจากตัวบทหะดีษเนาะ Bila ia memerintah tangan ในเมื่อว่ามันนั่นคือมาถึงหัวใจนี้ มันอะไรล่ะมันมันปกครองกับมือนะ supaya menamparkan คือมาถึงต้องการที่จะตบเปรี้ยสักทีฮะว่าเรื่องมันnampak มาถึงตบสักที nescaya menampak ia มันก็จะตบทันทีเลยเพราะอะไรล่ะเพราะหัวใจมันสั่งสั่งการนะทีนี้หัวใจสั่งการคือตบทีกูไม่ได้นะกูไม่ได้แหล่เท่านั้นเคลอะนักว่าเคลอะแบบนั้นแหละพอเคลอะนักหัวถึงตบเปรี้ยแค่นั่นแหละคือเรื่องของมันใครละสั่งการตรงนั้นคือหัวใจก็บูทีนี้หัวใจก็เรานั่นคือมันเพื่อแล้วจะต้องให้เป็นคนที่ดีเลยนะอย่าอย่าอย่างนั้นเลยอย่าอย่าให้ร้อนนะหัวใจนะ Bila ia memerintah และในเมื่อว่ามันไปปกครองกับกากีกับตีน supaya menendang เพื่อการที่จะทีบ nescaya menendang ia มันก็จะทีบทันทีเลย begitulah seterusnya พนันและคืออวัยวะทั้งหมดนั้นตาก็เหมือนกันนะมูกก็เหมือนกันปากก็เหมือนกันหูก็เหมือนกันนะปากเนี่ยมันอยู่หวาเลยแหละอันนั้นเลยมันเป็นพนันและพี่น้องเออการที่เราเรียนวิชาตะซาวุฟนี่เพื่อต้องการที่จะกัดเกลาหัวใจของเราทั้งหมดนี่นะมือตีนตาหูนะหูตาจมูกทั้งเพนะเพื่อต้องการที่จะให้ไปทำของที่บ่เสียอย่าไปทำของที่ไม่ดีนั่นแหละคือพนันที่นี่การที่เราเรียนตรงนี้แล้วก็เรียกว่าได้อิห์ซานนั่นเองนะก็เรียกว่าอิห์ซานพี่น้องเออ Hati itu juga dipanggilkan hakikat akuan นะทีนี้หัวใจนั่นแหละเหมือนกันนะเขาเรียกอะไร dipanggil เขาได้เรียกว่า hakikat akuan นะคือข้อเท็จจริงของการที่ว่าเป็นไปเป็นมาที่ไปที่มาทั้งหมดนะแต่ก็มาถึงแต่หากเราไม่มีหัวใจแล้วอมเคลอะเม็ดพี่น้องเออนะดำว่า habis นะปัจจุบันนี้ hakikat akuan Aku itu aku ini นะกูกูกูไอ้นั่นกูไอ้นี่อะไรคือแสดงว่าใครแล้วนั้น aku aku itu aku ini กูเพเลยข้าจะคิด aku เพเลย Tuhan turun Tuhan turun จะมาได้ Aku pergi ke sana, aku datang ke sini, ku macam ku ni. Nah, ku pai ke nu, ku pai ke ni. Nah, ku pe lah nan. Ni dah ke kau ada Mu'tazilah lah nan. Lewat aku tampin. ขึ้นว่า aku lah kaset lah. ทีนี้ al-qadri khairihi wa syarrihi minallah พี่น้องเออทีนี้แต่ถ้าว่าขึ้นว่ากูแล้วนั่นแสดงว่านั่นคือนับสู้ไม่ดีแล้วนะนับสู้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเลี้ยมนะ aku นั่นนะ aku ต่างเพแหละนั่น aku เพแหละ Rumah itu kepunyai aku ke balang niนะกูเลยเป็นเจ้าของนะกูเป็นเจ้าของ Kereta itu aku punya aku mesti รถคันนี้นี่คือmestiกูเลยเป็นเจ้าของรถ Aku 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 คุณมาถึง aku กูกูกูทั้งเพ นะไม่มีอะไรคือกูทั้งเพเลยนี่แหละคือแสดงว่าเรานั้นจะต้องเรียนมาวิชาตัสวุฟอย่าบอกว่ากูเลยอัลลอฮ์มั่ง มาจากแต่นี่อัลกอดริค็อยริฮีวะชัรริฮีมินัลลอฮ์เก่งดีเก่งชั่วนะมาจากอัลลอฮ์แต่บอกว่ากูอนุกูอันนี้กูกูต้องเพนั่นคือมุตะซิละห์พี่น้องเออ การเอติกอดแบบนั้นนั่นเอติกอดพันนั้นนั่นคือมุตะซิละห์ทีนี้เรามีไหมล่ะ จะมีก็ไม่ถึงผ่าออกใช่เลย ที่ถ้าใครบอกว่าอัลลอฮ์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 นะอันนั้นอัลลอฮ์ต้องเพเหมือนกัน นะอันนั้นคือกอดาริยะห์นะกอดาริยะห์คืออยากเนี่ยอัลลอฮ์ต้องเพเลย ทำนู่นทำนี่แต่นั้นอัลลอฮ์ตาลาต้องเพเลยมันกับนั่งโมงนั่นแหละ นั่งโมงนะ นั่งโมงนั่นคือไหนนั่งก็มันมันจะเชิดเอ๊ะนะไอ้ตัวนั้นแปลปันนั้นคือตัวอันนั้นเป็นพระเอกพระเอกปนั้นปนุปนี้นั่นคือตัวตัวนั่ง ทีนี้ตกลงว่าเรานะตรงนี้แหละนบีบอกว่าค็อยรุนอุมูริเอาซาตุฮา กิจการงานที่ดีนั่นคือขนาดพอดีพอดี นะเอาอะไรกูกันอัลลอฮ์กันเข้าใจ นะอัลลอฮ์กันกูกันนะกูก็จะมีเลยหาไปลาดเพื่ออะไรล่ะเพื่อทำมาหากินไปดูไปนี่เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาแก่สร้างสบับมาเร็วล่ะวะอาตัยนาฮูมินกุลลิชัยอินซะบะบันวะอาตัยนาฮูมินกุลลิชัยอินซะบะบันเราได้นำให้กับมันนั่นคือมีสบับของมัน เพราะเหตุนั้นแหละเราจะต้องเรียนตรงแบบนี้ เรียนให้รู้ให้ก็จะอย่าบอกว่ากู แต่ว่ากูแล้วก็เสร็จอะไรไอ้นู่นกูไอ้นี่กูปนุพันนี้แหละ Itulah yang sebenarnya ini lah tiwa จริงก็มันนั่น hakikat insan คือเป็น hakikat ของมนุษย์คือปนั้นแหละ บูตั้งเพเลยนั่นมนุษย์ Kerana ia ganti nama bagi ruh เพราะแต่จริงมันนั้นเป็นการแทนจากชื่อคำว่าruh นะวิญญาณ atau qalbu หรือว่ากอลบู ดูตรงดู นะมันจะกูแล้วแล้วก็มาถึงอะไรละเออruhดู นะจิตวิญญาณดูอันกอลบูดูไอ้นู่นเลยนะในเมื่อว่าสิ่งนั้นมันดีก็มันดีเลยในเมื่อสิ่งนั้นมันชั่วก็มันชั่วเลย สิ่งนั้นก็คืออะไรหัวใจพี่น้องเอออายุตรงนั้นเลยนี่คือตัสวุฟไม่ใช่ นะว่าวันนั้นเลยเมื่อกับวันนั้นเลยเมื่อก็ที่เราอ่านอ่านอยู่เพ้อเพ้อว่าพื้นแล้ว นะอัลอัลอิห์ซาน อันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะราฮูฟะอิลลัมตะกุนตะราฮูฟะอินนะฮูยะรอกะอันนั้น นะเราพูดกันเพ้อเพ้อไอ้นี่ เมื่อเราพูดปนั้นเลยพันนั้นเลยพี่น้องเออนะ Dan dialah laksana, dan dialah laksana tu นะ โตดาลัง wayang kulit โหนี่มันมีเหมือนกันนะ ก็พนันนั่นแหละนะโตดาลังคือมาถึงว่าได้แล้วนะผู้ที่กำกับ นะผู้อะไรผู้ นักอะไรผู้กำกับแสดงนั่งตะลุงนั่นแหละ นะwayang kulit ก็มาถึงนั่งตะลุงนะ นะคือมาถึงที่เขาอยู่ว่าร้อยปนูปนีแล้วใครล่ะตัวร้อยนั่นโอ้นั่งเดียวนะน้องเดียวร้อยไม่ร้อยแต่จริงเลยน้องเดียวมันป่าให้ลกก็ได้อะไรก็ได้ปนูปนีคนจบเลยนั่นคือปนันเลยเราก็พนันเลย ทีนี้เราเนี่ยเป็นอะไรตัวละคร เราเนี่ยเป็นตัวอะไรตัวนั่ง ทีนี้อัลลอฮฺตะอาลาเราเป็นเจ้าของนะพนันเลยทีนี้เราไม่จะมีสิทธิ์อะไรนี่ไม่แต่ละตัวอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราแสดงเป็นอะไรเท่านั้นเอง นะแสดงเป็นอะไรเองแต่ว่าจะเป็นไอ้เทงเนอะจะเป็นไอ้ว่าวเออจะเป็นอะไรเออนั่นเรื่องของมันเลย Sedangkan tubuh ในฐานะที่ว่าตัวนั้น dan anggota แล้วก็มาถึงว่าอวัยวะที่กาซาที่ว่ายับนั้นyang lahir laksana balulang kering คือมาถึงว่า นะตัวตัวแรกตัวนั่งนั้นคือมาจากอะไรมาจากนั่งสัตว์ที่แห้ง แต่ก็มาถึงแกะแกะขึ้นมาเป็นอะไรล่ะเป็นไอ้ทอง แกะแกะมาเป็นอะไรไอ้แก้วแต่แต่เป็นอะไรเป็นไอ้เถง ทีนี้ไอ้เถงไอ้วัวไอ้แก้วทั้งหมดมันคืออะไรล่ะมันพูดภาษานั่นแหละภาษาไอ้ทองก็มันนั่นแหละภาษาไอ้เถงก็มันนั่นแหละใครแล้วนั้นนั่นคือโต๊ะดาลังดู นะโต๊ะดาลังวายังวายังกุเลตดูไอ้ตัวดูเลย เป็นผู้ที่เฉิดใครล่ะคือน้องเดียวดูเป็นผู้ที่ตรงนั้น นั่นคือแสดงว่านางเดียวมันจะทำไปให้ร้อยเป็นเพลือก็อยู่ตรงนั้นเลยพี่น้องเออ อันนี้คือเหมือนกันแหละนะพี่น้อง Apabila dia bercerai daripada tubuh badan kasar ในเมื่อว่ามันนั้นได้แยกออกจากตัวที่ว่าหยาบตรงนั้น nescaya jadi tubuh itu sebatang ke arah umpama tunggul kayu ตัวละมันไม่มี นะตัวละครมันมีคือมาถึงมันก็เป็นอะไรล่ะ คือมาถึงว่ามันแยกออกจากอะไร รูปก็มันรูปนู้นรูปนี้ก็มาถึงมันก็เป็นอะไรล่ะ เป็นไม้ค้อนดอกแหละ มันเป็นไม้ค้อนดอกไม่ใช่อื่นแล้วคือไม้ค้อนดอกนั่นก็คือแสดงว่าเรานี่พนันนะ อัลลอฮฺตะอาลาจะเชิญให้เราแสดงกี่ปันกี่ปีบางคนนั่นค่ะนะสิบปียี่สิบปีตายบางคนก็ห้าสิบปีตายบางคนก็แปดสิบปีตายบางคนร้อยปีตายทีนี้เราขอพูดละอัลลอฮุมมะตะวินอุมูรนาโอ้อัลลอฮ์จงให้อายุของเรายาวจนถึงวันกิยามะห์ให้ถึงนู่นแหละนะอุมูรนาคือหมายถึงให้ยาวๆแต่ยาวเลยก็หมายถึงอะไรอัลลอฮุมมะอัรซลินอุมรีแล้วก็หมายถึงอย่าให้อายุของฉันนี่ยาวก็ยาวแล้วแต่อย่าให้ญาโย ก็ญาโยเอาทำอะไรเลยอย่าทำห้าอะไรก็ไม่ได้ นะปนุปนี้อย่าให้เจ้านักเรงใครเราก็ขอจากอัลลอฮ์ดู นะก็แกดูเลยแล้วก็แกเจ้าของมาดู นะปนั้น นั่นคือเราจะต้องรู้จักแบบนั้นเลยเรารู้จักว่าเรานี่คือเคย นะเรานี่คือตัวแรกตัวนั่ง นะทีนี้เจ้าของนั่งคือใครอัลลอฮ์ดู อัลลอฮ์ดู นะก็นั่นแหละคือปนั้นให้รู้เข้าปนั้น Nah jadi tubuh itu sebatang ke arah tumpul kayu ก็แสดงว่าตัวของเรานั่นก็คือเป็นขอนไม้ตรงไหน พอเวลาตายแล้วพอวิญญาณออกจากร่างแล้วโอ้ตายแล้วอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนใช่ไหมก็ตายแล้วเท่านั้นนะพี่น้อง นี่แหละเราก็เจ็บนี่แหละนี่คือเรียนอะไรเรียนตัสวุฟให้เรารู้จักว่าเรานี่คือใคร เนี่ยเราจะไปต้องไปหาใครอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแต่จริงเรานั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ และต่อไปเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เราก็อยู่อะไรล่ะอยู่บนดิน นะอยู่บนดินกินก็ดินในแต่ก็ตายไปก็จะต้องไปหาดินนั่นแหละพี่น้องเออนั่นคือใช่ไหมอัลลอฮ์ตาทับมานั้น นะเมื่อเป็นพันนั้นแล้วพี่น้องเออเราว่าเข้าใจ ว่าเออเรานี่อะไร เรานี่คือนั่งแต่ลุงนั่นแหละนะเราตัวนั่งแต่ลุงไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้กำกับนั่นไม่ใช่นะไม่ใช่ไอ้น้องเดียวนั่นไม่ใช่ Dialah yang akan menerima hukum. Dialah yang menerimakan hukum, membalas sama ada baik atau jahat di di negeri akhirat. Dialah man นั่นแหละ นะคือมันให้คือตัวนั่งนะตัวนั่งตัวละครนะ นะเราเนี่ยได้ละเป็นตัวละครดอก นะคือมาถึงมันนั่นแหละคือmenerima hukum เป็นผู้ที่ ตอบรับhukum Membalas เป็นผู้ที่ตอบแทนsama ada baik dan jahat จะเป็นว่านะการตอบแทนนั้นดีหรือว่าชั่วก็แล้วแต่di negeri akhirat ตะวันakhirat ดู นั่นคือใครล่ะจะต้องตอบรับตรงนั้นmenerima ต้องตอบรับ
หนูกดหน้ามาเลยหนู
ฮะ
กดหน้ามาเลยหนู
เอามาอัลลอฮุตะอาลาอาลัมมาแล้ววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เก็บนี้กับพี่น้องเออนะก็มีธุระแล้วนะตอนนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เราก็มาอ่านต่อนะครับเกี่ยวกับนี้เราจะอ่านพยายามอ่านให้หมดเลยนะครับเพื่อต้องการที่จะสร้างความเข้าใจให้กับพวกเราทั้งหลายวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กดกลับมายังก็เดียว